มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork หนึ่งในฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามา เพื่อให้คนที่มีปัญหาทางสายตา สามารถที่จะเข้าถึงเกมนี้ได้นะครับ เราลองไปดูนะครับที่ตัวเลือกครับ แล้วก็การเข้าถึงครับ การขยายและการช่วยเหลือด้านการมองเห็นครับ การแสดงความเปรียบต่างสูงนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับได้ทั้งหมด สาม ค่า วิธีเปิดใช้งานก็คือ ปัดที่ Touchpad ของเรานะครับ ไปทางด้านซ้าย ซึ่งตรงนี้จะเป็นการแสดงค่าแตกต่างของสีนะครับ ให้เห็นได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนศัตรูหรือสิ่งของ เราต้องเข้าใจนะครับ คนที่มีปัญหาด้านการมองเห็น เขาก็อยากเล่นกับเราเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าคนสายตาดีอย่างเรากลับได้ประโยชน์เพิ่มเติมเข้ามาครับ เมื่อเราปรับไปแล้ว เราสามารถที่จะเก็บของหาของได้ง่ายขึ้นครับ
Where's the ladder?
It's gotta be around here somewhere.
อย่างเช่นตอนนี้นะครับ จะหาบันไดปัดทัชแพดไปทางซ้ายครับ เราก็จะเห็นบันไดหยิบได้ง่ายเลย
Got it.
Great, bring it over.
สายเก็บ collectible เก็บของต่างๆ งานนี้สบายแล้วครับ เราก็จะหาของได้ง่ายขึ้น เล่นเองหาเอง ภูมิใจสบายเลยครับ
Ladies first.
Lady, you must be thinking of someone else.
That's all relative.
This way.
หรือว่าในสถานที่มืดๆเอง เวลาเราเดินเข้าไปในห้อง เราก็สามารถที่จะเปิดปิดได้ตลอดเวลา ในเกมนี้โดยส่วนมากแล้ว บรรยากาศก็จะมืดๆ เราก็จะมองหาของของเรา อย่างเช่นจุดนี้เห็นแวบๆอยู่นะครับ ลองปัดทัชแพดไปด้านซ้ายครับ วัตถุดิบก็จะเห็นชัดเจนขึ้น อ้าวละสบายเลยทีนี้มาดูในโหมดต่อสู้กันดูครับ ว่าเมื่อเราต้องเจอกับศัตรู อย่างเช่นตอนนี้ครับ เรากำลังจะเจอกับศัตรูแล้ว
How you wanna handle it?
ปัดทัชแพดครับ ศัตรูเห็นชัดเจนเลยครับ ถึงแม้จะเป็นห้องมืดๆถ้าเป็นตัวธรรมดาห้องมืดๆครับ เราไม่เปิด
Jesus.
อาจจะดูยากหน่อยเนาะ
All right, that's all of them.
ลองปัดอีกสักทีครับ ก็พบว่าไม่มีแล้ว ศัตรูกำจัดไปเรียบร้อย
Let's head back into the city.
แสงตรงนี้สวยจริงๆ อีกสักจุดครับ ตรงนี้ผมเจอ เล่น The Last of Us ในเวอร์ชั่นก่อนนะครับ จะมีเหรียญ Firefly อยู่ตรงกิ่งไม้ เขาย้ายไปอยู่ข้างหลังครับ หาอยู่ตั้งนาน พอใช้ฟังก์ชันนี้เปิดนิดหน่อย เห็นเลย แม่ ยังจะมาย้ายที่ให้เราหายากอีก ทีนี้หาของอะไรง่ายเลยครับ หลังจากนั้นครับยังมีฟังก์ชันที่เราได้ประโยชน์อีก ซึ่งมาจากตัวเกมของ Last of Us ภาค สอง ครับ นั่นคือการตั้งค่าให้หยิบของอัตโนมัติ อ้าว เราไม่ต้องกดสามเหลี่ยมอีกต่อไปแล้วครับ ไปที่ตัวเลือกครับ การเข้าถึงครับ การควบคุมตัวเลือกรองครับ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ เมนูรองสุดท้ายอันดับสาม การหยิบอัตโนมัติ เปิดเลยครับ เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ เมื่อเราเจอกระสุนหรือวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ตัวละครของเราก็จะหยิบเอง เราไม่ต้องกด เดินผ่านก็หยิบให้เลยครับ ลดขั้นตอนไปเยอะยิ่งในฉากต่อสู้กันอยู่นะครับ เดินเดินไปหยิบกระสุน รีโหลดจบเลยครับ สบายหายห่วงเลยครับ เพียงแต่เดินเข้าไปใกล้ๆ อีกสักตัวครับ เรียบร้อยนะ สำหรับการตั้งค่าทั้งสอง อย่างน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นเก่าและผู้ที่เริ่มเล่น
Joel, give me a hand with this.
เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดี